đẹp lại สบายดีพี่น้องสบายดีเลยก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อส่ขสู่คนเมื่อชุมองส่งบอนพี่น้องเอยเนาะเมว่านจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศนําพี่น้องเองก็ยินดีตอนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่่องยูทูปของตัสิทธิ์ปันสุขเช่นเกา่าเเคยพี่น้องเอง๋มื่อนีอ่คลิปนี้เนาะคลิปที่สามพี่น้องพาพี่น้องมาอัปเดตบึงเนาะบ้านของน้องถวยทองและก็ชิมาท่าว่าผู้ใดเตะต่อเก่งที่ชุดในนี่ เราพี่น้องเพราะว่าตุวชิดสีท่า,ตาเตะเอาเงินเนาะ,ะ,ะ,ะตุวชิดตอ่อไปเลยสี่คนตุวชิดคนเดียวพี่น้องเลยส <มา S 2> ู้ให้เพิ่งนรถนี่นี่นี่<อ>นี่อ๋อมันฟุกพี่น้องมันฟุกใช้ <c oughs> กเ,เก่งอยูน่นี่มาจอมหยุดมาเลยนี่อินน้ำเป๊ปซี่เชิญเชิญละเชิญละตุก ๊วะไปบ่ไบขัดมาลถคัดมาอ่าได้ได้ได้น้องจ้อยบ่มาต้องจ่อยก็ได้ใช้ต้องจ้อยน่ะอาสองต่อสามลนอ้องจ้อยเตต่อกีดน้าบ้องจ้อยมีคนท่าเอาได้นี่โอ้หามาได้ซ้ำได้านิบุ่กกระซือเนาะ พุกไปซื่อสารนี่อ้าวสบายดีเดอ้อบัรุคนเดอร์สบายดี้่อนเพียงเฮียงหนาพี่นนองเลยเดี๋ยวอันบัดชีพักเทียงก่อนจังดวนกันจังเม็ดสองเม็ดอ่า,อา,อา khạc bạn này hẹn là bó bưng hiểu hả nhang bó khạc thế bó bơm chưa ná khoa bưng đú bơm chưa ná mà vẫn bỏ hèn là khoa bưng đú hả? rồi sau khoa nào này đó à, nong tuổi อาแพ้เ็ษโตแพ้น่ะคือเอามาทิมคือยังใหม่ๆอยู่ด้วยฮะยังทิมไม่ต้องวาอ,อือ,อแต่ละมือแต่ละเว้นบวเหยียดยัง <c oughs> ช่างแตงเนาะฟูแตงเพลงกันเนาะ <c oughs> อ๋าอันนี้เ่นกระซับเนาะซับโค้งมันดีนะี่เนาะ ซ้ำๆกันกเพรากระเบื้องน้องหลานความความสูงของมันนี่คานมันนี่ยฮะของของน้องหล่าสิสูงกว่าบ่พันอยู่ต่ำเนาะเต็มเต็มแกเลยตัวนี้น่ะเดียวโอเคโกเนอืม ให้ต่ำเลยตรงนี้คนพอโดนหลาดินจะถกออกมันยังสูงสำนันอือเอาคือคือใหดต่ำใช่ไหมอย่าตึงจนต่ำเอาเสาไปประชวงอือยังไม่สำนันเสาเขาต้าของเจ้าได้โตขึ้นอีกวะเออเนาะเอ่อไฟแรงใหญ่ถามอีกแล้วเหรอยังไม่สำนันมึงคือสูงนะหากมึงคือสูงอยู่เนาะสูงแล้วมันอยู่โน่นเ่ย พอนต้อต้อขึ้นอีกสักเซนเนาะหาสิบเซนหาเกือบเมตรหนึ่งผู้อยน้องหล่าเอ้ยพ่มเพิ่มเมเออเถอะพืนนี่กันยังยิงได้ปกติเนาะคุ้มค่าเนาะปืนบอกเดียวนี่แหละปืนบอกเดียวนี่การตายเป็นหลักสามเดือนพื้นอาก้าอาก้าซื้อไว้ไว้เก็บไว้อยู่หรอวะอันนั้นเพิ่นน่ะที่ใหญ่ไม่อยังเพิ่นน่ะกับแก๊สพิ่นน่ะพื่นไทมหาเราได้ฮะ เจ้ามาซื้อซื้อมือได้เจ้ามีหลักฐานบ่อ่าแล้วกแล้วผมีหลักฐานนี่ครับมีแล้วคลิปไว้เนาะอ่ามีเลยคลิปมีบ่ถทายแล้วมือไปซื้อนะโอ้ยเอาคลิปยันยันเนาะนี่นี่นี่มีวันที่ขั้งแน่ห่าเนาะเอออแม่่ขยจะมีวันที่นี่ยคอยมาซื้อเนี่ย่อยมาซื้อคักแน่นี่เจ้าอย่าตัวข่อยได้ชื่อตรงละเอียดเนาะชื่อชื่อยูน้ำจีนหักขึ้นเราเวียดจ้ะ ta không nó đại bà này à sư chú sai si sì bờ, vai bà, bà, xì bà. Chẳng việt đó, việt là cháu mồm mi ăn bay bạc can đi, <laughs> mì bay bạc can này cháu biển bà đây đi, hát, phải mướn chú, à. khi phải này nó, có láp đặt không สบายดีเด้อท่านอาจานนะสบายดีจริงๆมีงานนี่เดิ๋ยมาถลำบนดอน้ำบุกขึ้นแห้งดังกลัวกลัวเลยมาหาอาจารย์นี่ว่าสี่แก่นะไรมาหาจารย์ไปแล้วบ้านนี้ได้ไปแก้ได้บ้านนี้มั่งไหมมั่งไหมไปพังไปพังเปลืองมันมันเป็นไม่ได้ครับเดี๋ยวหับมาส่งบ่เออส่งก็ส่งอยากว่าไปด้อย ย <any> <laughs> <scenes> ่างก็ย <categor ical> ่างยู่นั่งก็เลยจ้างขึ้นแล้วก็บ่ได้ลงบ่ได้จ้างบ่ได้นี่จ้างไปฮู้ขึ้นนี่ละเห็นไบาดนี่ไปแก้ให้บ่บาดนี่ลง้างอสบูาตาวยยุดเด้นี่บ่แม่นเฮ็ดปแต่เฮือนเด้นี่เนาะแปลงใดก็เป็นเด้นี่พี่น้องบ่ลํา2คนแปลงแปลงใดก็เป็นแปลงคนก็เป็นน่อันนี้ไดเอ้ยเอาไปจัดไปสบอยเสียใจขึ้นรถเลยบ่ไปพี่น้องยุดบ่ กลับมาส่งบ่คํย่างได้มื้อหน้าแล้วบ่ได้ไปนําดอ่ะคเอาเอาเครื่องก่อนเอาเครื่องก่อนอืมนาเป็นหยังดังคลอกน้ําขึ้นอยู่บ่แฮงเพราน้ยน้ําเบิดบ่จังบดกัมันก็ค้านได้น้ําอันนี้บัดขึ้นอยู่ในมันแตกแล้วว่แงดันมันบ่เนาะย่านแม่นวย่านชงชายย่านบีแ้ีแ้ไว้ดอ มันต่างกันว่าว่าว่มาหอมยุดตรงนี้เพิ่งมันนางเล็กหมูว่ะหมาเนี่ยเป็นต้งเป็นม้าวานนีเป็นมัวานนี้โดยอืมหาแนวให้เถื่เงินอี่แหละเนาะคำชื่อเทรายคำชื่อได้ได้จุ้มบ่หรือว่าไดตั้งไดง้อยไดง้อยใดแบบนี้เนาะแม่นล่ะแถวของน้องจ้อยได้จุ้มของน้องจ้อยเป็นบ่ของจ้อยได้จุ้มบ่ของเจ้า này ngôi, này tăng về thương, nó. Ngôi thương, thương rồi, à. ừ, rồi. <laughs> ừ. nhà mà nó ngồi thương, bái phát, bái phát bánh bò, ở phần ไม่ได้ดรอย่าลิเรา宝马冲รไปล่ะตนรถไปเปล่ามอเตอทไรแปลงน้องล่ะแปลงรถเทอรไสามพันเจ็ดร be oh. ้อผลงานของวหนาจ้าอยเนาะียงนเบาเียงบาเวียงบ่โอ้ายเงินป็นงานคืนเงเบาเวียงอะาจเงินเนาะแต่ว่าช่างแปลงอยู่ห้าน โตมันบ่าวยังแป่งหายเนาะเอาใส่สร็จแล้วแ đ นี่ก็ได้พี่น้องตตาตัวนี้แหละก็สิประกอบแล้วก็เทต่อเลยบ่น้อยสิมัดลกไว้ก่อนมัด่เลยบาดนี้เลยแล้วักนตงอทางกลางด้งล่เฮาได้เจาะเอาบ่ได้ได้ทเบิดแล้วว่าเนาะทางกลางกันเนาะเทเบิด มันเหยืห่ออันนี้มันมาฉาดน้ำตัวเทคานเนาะเทคานอะไรน,น,นั่นอือใส่เวลาน้ำตัวนี้เฮือนเยื่อแบบน,นี้ก็นี่กะไว้กันก่อ,อก,กันเนาะโบบาดเพื่นสีไว้นะถ้าซีเหือนอันนี้กับเทพืน้นโบกเป็นซ่าอยู่โบกกะ่าโบกนะซ่า เันม่นจะแห้งไม่าไเกียวนอรป่นวัดนะัดเอาเนาะตึนมาขีดนะฮะีดมาตัด้เห็นว่ารีมอ่ะ ปูมัดเอาเนาะตะปูหัดเอา ที่ขัานแล้วนี่่นมีแผนเอาดินข่าวเลยบอกน้องถวยาขามีงบ mì bố đi Hãy subscribe cho kênh เไปขาดเก่งคนหนึ่งเนาะขาดน้องดาวน้องดาวยังบัมาอยู่นี่แล้วจอมหยุดดาวจอมหยุดดีจอมหยุดไปคนมันบ่ไปฝึกวิชามันก่าน้อในจังมาเป็นวิชาอัน เรียนต่อเพิ่นยังไปเรียนวิชาเพิ่มอยู่อ่าตัวนี้เพิ่นชำนาญเลยเด้ชำนาญเนี่ยพึ่งจะไปฝึกตัวนั้นต่อฝึกกดมันน้องดำน้องดำเด้อันอันนั้นแน่ละบ่กับวิชาตัวนี้ฮะเก่งแน่ละบ่คอยได้ได้แล้วเบิ่งนอ๋อแต่ปีกายนี่บ่ได้บวกบกได้บ่ได้ ไปอยู่กับน้องนุ่นเด้กระไปเห็ดอยู่ไปก็ไปบ่ไปผ่ทะเลอันโบจือเลยจริงนะตอนนี้ล่อขึ้นกว่าเก่าเนาะตอนนี้ล่อกว่าเก่าตอนนั้นคือขาวกว่านี่บ่ล่อเก่ากว่าเก่าบ่มันใจระบาดว่าล่อพกเก่าบโบกรเป็นบ่น้องตั้งบอกเด้เอตั้งบอกแก้วนะยังบ่ได้ยังอีชาตัวนี้ยังบ่ได้เนาะนี่หลังคายังยังคือกัน ย,ยังบอถึงสําเร็จขันวิชาสูงสุดเนาะอ่าชูงสุดไล้ขึ้นหลังคาเนาะ <c oughs> อ่า <c oughs> ขึ้นหลังคาได้บ่เป็นบอ่ขอึ้นหลังคาขึ้นยังขึ้นได้ยุขึ้นได้ขึ้นได้ยิงบูยิงบูปินยังบูปินจับนู่นยังได้ยิงขันยิงกับฮับประการคว่มหัวเนาะรวยหัวในนอนหัวในนอนร้อปร์เซ็นต์มีไดชาชั้นจอมยุทธ์ไหม่นี่เด้ชะ เทีวคะเอาเรื <Transport on. S 1> ่องไดก่อนเอาเอาเรื่องไดก่อนคนนั้นเนาะกอเอากอได้ได้แล้วงานบุกชาบยังบุเคยยังบุเคยลองยังบุได้ลองต้องเฮียนเนาะเอาเฮือนไปแน่เอาะลูกเฮือนไปต้องจ้อยเเนาะป็นเป้าหมายแล้วหลังนั้นเนาะเฮียนทดลองเชียวเฮือนน้องจ้อยเออ้ามีอยังอีกบาหนี่พี่น้องตั้งบอกแก้ว ยังบ่เคยตั้งวงกบได้ล่ะบ่วงกบเออบ่กล้าบ่กล้าตอนี้แฮงแฮงอันงานละเอียดน้องดําได้ล่ะบ่ยังคือกันต้องเบิ่งน้องดาวได้จังได๋อันน่ะท่านอันจอมยุทธตอนนั้นได้ได๋ได๋น้องดาวน่ะเพิ่นฝึกวิชาจอมยุทธเรียบร้อยแล้วอ๋อเพิ่นสําเร็จแล้วตอนน่ะวิชาตอนน่ะเพิ่นจบแล้วเด้เพิ่นจบแล้วยังเนาะตั้งวงกบเนาะยังเบิ่งยังอีกบัดนี้บ่แก้วเด้ยังเคยยังบ่เคย หากก็เบิงหากก็เฮียนแตจอมยุดดาวก็หากก็เฮียนเนาะบ่แก้วเนาะนี่แนนี้จอมยุดนี้จะแม่นสําเร็จทุกวิชาเด้อนี่สําเร็จทุกวิชาน้องสวยเด้ได้เบิดเบิดคือกันบ่ได้เลยังตัวใดกะโลละเซียนพูนี่เออเก่งกว่าน้องหลายติดกะโลอันนี้ก็คือสิยังเนาะกะโลเนาะลองแล้วลองแล้วอาเฮือนไผเฮือนงเพิ่นอืลองแล้วอืมติดรถได้ฮออกคือเก่า ยอดมาดอกไม้มันสลับกันไล่เดียวกันเนาะรอบเลขก็สลับอืไปก็ได้ได้เนาะอ่ามันต้องมีผพลาดน้องสวยนี่อันปูกะโล้ดีเพิ่นเซียนตัวไหนยังยังเห็ดบุป็นตั้งวงกบกับติดบอกแกวตั้งวงกบกับติดบอแก่เอ้ยพาเคยเียน่น้องล่าผ่านเหยเพอาได้ยู่ตางวงกบวงกบกับผ่านแล้ว โบแก้วครับโบแก้วก็ได้แล้วโดยบุษกนเก่งกว่าได้ควได้แต่ว่าได้เนาะโดยเดนว่าเก่งเห็ดพลาดโดยคนสิทธเฮาเนาะอ่าจุกวิชาหลักสูตรแล้วได้ใช่เนาะได้ได้ใช่เนาะได้แล้วอ้าได้ได้ถุกวิชาปุ่นี่ได้ก็ถ่ายทอดไปให้กระจอมหยุดต่อไปนี่เขาก็ขยายสำนักออกไปได้ป่ะเนี่ยเบิ่งนางจีนลายเน้ะพวกเราเนาะเบื้องนางจีนลายแล้ว นัง่งกินเรื่องต่อไปอ่าอืมเขื่อแก่งเพื่อนได้พี่น้องนี่โพนทองชิติชิคุยๆใช่ไหมนุ่งมาประคบเนาะเนาะดนุ่งมาประคบนี่ได้ผู้คนแม่มีคนหายออกแบบเพื่อนออกหายบ่อหรือเขาออกแบบเองเขาออกเองเนีเพื่อเฮ็ดใหายคนนี้เลยอ๋องามอยู่ได้ สักลายกามังกรอน่ลังเนาะสักลายกาดุ้อียงเลยเนาะขักขัดแล้วขักแล้วเงินด่อนไรมีเงินอีกเนาะบ้างค่ะเงินด่อนจะมีโอ้เจ้าเ่บมีเงินด่อนเระวังเขาลักเอาเสือได้เขาว่าเงินอยู่ในนี้เอาให้เราเอาบาทเราเออพี่น้องไงทีมงานวัยรุ่นเฮ็ดหลักหัวควันกันไปน้ำแล้วก็ล้มเรื่องกันไปน้ำ กะมีความชุกไปเรื่อยๆมูเอาตอนเรกนนี่แรกคยนัดเดย้าขันแบบสินนีนะนอ่าได้อีาได้ชาติแบบเชยไผ่เชยมันเนี่ยแบคือมีเรื่องในใจกันเลยนะอือไผบูดมันเออไผ่บูดมัน,ม,น<อ>มีอย่างเี้บ,บาทนี่จักไผ่เป็นจักไผ่ขึ้นน้าไรบาทนี่ อยู่กันไ่ได้อยูมกันไ่ได้ตัวไรลวดต่บมือเลยผมโวเอาบล็อกเอาคั้วบล็อกคั้วนี่แนะสิย่องกันได้ไรกันชาวไร่่เลยเออที่เดกเออคชากีกันเอ่เห็ดไปรําเรียบร้อยตอนนี้ห่านมันก็ห่น่ะบ้ากันสองสามเดี่ยวเลยเดี่ยวเนาดี่เลยดินัดผลเส้นร้นเอาตัวไรต้อบาทนี่ฮะไปเอาจอมยุทธสายไฟน้ำอาจารย์จ้อยเ้อะาสายไฟน้ำอาจารย์จ้อย เอออ่มา, ört, มายิางยิงบ่มายิงหนิบ่คนยังคนยังเสียบหน้าหมดเลยคนหน้าจันทร์นี่ปึ๊บยิงยิงยาวเลยบ่คนเลยอายิงนี่แล้วก็ชุดพุ่นตัวนี้บริสุทธ์เนาะตัวน,วนี้ตัวนี้เขาปาดขางพี่น้องปาดเสาปาดเสาแล้วก็ชุดพุน่นตอนถอกมันสีไว้เนาะไปตอนเอาเทาเนาะผสมชุมดาก็เทรถี่น้องไอตอนนี้เดี๋ยวมันหยัดซ่ามันหยัดซ่าน้ำตอนนี้ อีกอย่างเน่ยซาดทำแป้นเนาแป้นเนามันเริ่มดุ้งดิ่งเทหลายหลังนี่คือน้องหลังน้องจ้อยหลังก็เทจนแล้วแป้งมันเริ่มเปรี่ยวแป้นนด้แป้นแบบตัวเทของน้องไม่เด้ตัวเขาเทอันแล้วเด้คือว่าเพิ่นขัวออกได้กะเอามาเทก่อนมันเลี่ยวได้จังเอาไปพุ่นทายามเทองค์เพิ่นและโอ้ยบุเป็นอยังดอกตากเรี้ยงข้างนั้นเนาะยางมันเพราะว่า คือนั่นเพิ่นก็ยังบม่ได้ไส่เอามาไส้พี่แตก็ต้องเล็กแต่ว่าต้องเอาไปไส้พูดคืนแน่เลยอ่ามันจักแล้วไว้ว่ายันมาประกันความนแตกแล้วมันก็ต้องแตกอยู่แล้วมันดนแตกอยู่แล้วไม้แป้นนี่ไม่ใช่แตกหว่นเฮามั้งนี่มันแตกอยู่แล้วต้องตะปูดึงอ่ะตัวดูงแท้ได้ก็ต้องไม้อีกบใดนี้เนาะอ่าเอ้าตอนหยุดจ่อยยังเอาสายยางไปอยู่พี่เนาะสายไฟ ใส่ไพ่ป่เอากรับพอดีคลิปนึงพี่น้องไอ้ดอมมาอ่านโอมลมดิ่นหัวครับน้องๆเพื่อนถือว่ามาโอ้มดิ่นอยากให้กำลังใจกันไปน้ำพี่น้องไอ้เนาะเอาสำหรับคลิปนี้อา่าเนาะจะชิดกันชิด้ขอตัวตัวคลิปลงไปก่อนพี่น้องไอ้เนาะพ่อพ,พ่อกันพ่อพ่อกันคลิปอา่าต่อไปพี่น้องไอ,อ้เนาะอ่กับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจก็ไลค์กดแชร์ อางบเอาดินเข้าอย่างบบมี่เนาะน้องสวยเนาะถ้าหากว่าผะักผู้ใหญ่ท่านใดพี่น้องเนาออยากช่วยเรือน้องถวยช่องสนับสนุนในความดูมันขยันเพี้ยนของน้องเพิ่นถ้าว่าอยากซ้อยกับติดต่อมาหาตุชิตได้เด้อยพี่น้องเดี๋ยวสิเป็นสพานบุญให้ในการเอาดินเข้าเฮือนชันของเพื่อนนะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงไปพี่น้องสิวได้ก่า,กาวคข้าาสบายดีพี่น้อง